Mission to the Moon Podcast brought to you by ศศิ Acne Sol Loose Powder แป้งฝุ่นคุมมัน ลดสิว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ต้องบันทึกก่อนจะเล่าเข้าถึงเนื้อหาวันนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าวันนี้เป็นวันที่มีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นนะครับ ที่สมุทรปราการนะครับก็คือเหตุการณ์ โรงงานนะครับที่ทำเม็ดพลาสติกกับโฟมเนี่ยนะฮะ เรียกว่าเกิดเพลิงไหม้แล้วก็เกิดระเบิดขึ้นนะครับเกิดเป็นความ โอ้โหบอกว่าวุ่นวายมากๆนะฮะมีการอพยพอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับโรงงานที่กิ่งแก้วเนี่ยนะฮะ ก็ จนถึงที่ผมอัดเสียงอยู่นี้ยังคงอลหม่านอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราคงได้มีโอกาสคุยกันเรื่องนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เอา เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็ พี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณนั้นที่จำเป็นจะต้องอพยพออกมานะฮะ ขณะที่ผมบันทึกเสียงเนี่ยวงของการอพยพนี่คือประมาณ10กิโลนะครับไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง นอกเหนือไปจากนี้หรือเปล่านะฮะก็เรียกว่าวันนี้ สับสนอลหม่าน ทั้งวันเลยนะฮะเรื่องนี้นะครับก็คือวุ่นวายมากๆนะฮะแล้วก็ หลังจากนี้เราคงจะได้คุยกันยาวๆว่าพวกมาตรการต่างๆที่ เราจะต้องออกมากำหนดเนี่ยนะฮะทางเรื่องของการบังคับใช้ผังเมืองอย่างเป็นเรื่องเป็นราว แม้ว่าโรงงานนี้จะมาอยู่ก่อนบ้านต่างๆก็ตามเนี่ยนะฮะแต่ว่าก็แน่นอนว่ามันก็ต้องมี มาตรการที่ต้องคุยกันนะฮะรวมถึง แผนที่เป็นเรียกว่าเป็น national disaster เนาะแผน บริหารจัดการวิกฤตการณ์ระดับชาตินะฮะ ขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ยนะครับ ก็ ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่เสียชีวิตด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะได้บทเรียนจากเรื่องนี้แล้วกันแต่ว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องอื่นนะจะคุยเรื่องวัคซีน tracker นะครับเรื่องคือว่าเมื่อ ไม่กี่วันมานี้นะฮะดร.ต้นสนนะฮะดร.สันติธารเสถียรไทยเนี่ยนะฮะ ก็ได้ส่งบทความมาให้ผมบทความหนึ่งนะครับซึ่งดร.ต้นสนเขียนเองนะฮะแล้วผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ดีนะฮะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้กับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ในเรื่องของคอนเซปต์ของวัคซีน tracker นะครับ ซึ่งก็มีบางประเทศก็ใช้ไปบ้างแล้วนะฮะคอนเซปต์อันนี้นะฮะ คือดร.ต้นสนเริ่มอย่างนี้บอกว่า ถึงเวลาหรือยังที่คนจะมีวัคซีน tracker แห่งชาตินะครับ คือต้องปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าตอนนี้คนกำลังสับสนงุนงงเรื่องวัคซีนมากๆนะฮะว่าสับสนจริงๆนะฮะว่าอันไหนตกลงจะมาเมื่อไหร่อะไรยังไงนะฮะ แล้ว เจ้าสายพันธุ์ใหม่ที่มาเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็คือเดลต้าเนี่ย มันน่าวิตกกังวลมากเราเห็นตัวเลขจากต่างประเทศเนี่ยนะฮะมันน่าวิตกกังวลมากเพราะฉะนั้นเนี่ย วัคซีนเนี่ยมันก็ต้องมาเร็วมันก็จะอุ่นใจ นะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีคำถามนะว่าเอ๊ะแล้วเดลต้าเอาอยู่หรือเปล่านะฮะเอาพวกวัคซีนต่างๆเอาอยู่ไหมอะไรเนี่ยนะฮะ เรายังไม่ถึงจุดนั้นนะผมว่าจุดนั้นเนี่ยก็คือจุดที่ว่า ตกลงเราจะเอาวัคซีนที่เป็น mRNA ซึ่งดูแล้วเนี่ยประสิทธิภาพประสิทธิผลของมันเนี่ย จะจัดการกับเจ้าเดลต้าเนี่ยได้ดีกว่า วัคซีนที่เป็นอันอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามก็คือว่าตอนนี้คนก็เริ่มถามเยอะว่าเฮ้ยไฟเซอร์ moderna อะไรพวกเนี้ย เมื่อไหร่มาแล้วมันติดตรงไหนกันแน่นะครับทำไมมันดูแบบ ซับซ้อน นะฮะ แล้วก็ ทำไมดูเหมือนแบบมันมีขั้นตอนอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยนะครับแล้วก็แผนก็ดูเหมือนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วก็ หลายคนก็ถูกเลื่อนถูกอะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยอันนี้พูดถึงวัคซีนที่ยังไม่มาแล้ววัคซีนที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยนะฮะที่ถูกเลื่อนต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าในที่ดร.ต้นสนเขียนไว้เนี่ยบอกว่าเชื่อว่า คนจำนวนมากนะฮะ จำเป็นจะต้องรู้เรื่องนี้และอยากรู้เรื่องนี้มากๆนะครับจะได้วางแผนชีวิตถูก นะจะได้แบบ ทำอะไรต่างๆถูกนะครับ ดร.ต้นสนเลยบอกว่าเฮ้ยงั้นเราลองแบบนี้ไหมเราลองทำสิ่งที่เป็นเว็บไซต์ที่เรียกว่าเป็นวัคซีน Tracker แห่งชาติเปิดเผยกระบวนการการจัดหาจัดซื้อวัคซีนต่างๆรวมถึง track เรื่องต่างๆได้ด้วยนะครับเช่นเรื่องของ supply นะฮะส่งมอบไปถึงไหนแล้วแต่ละยี่ห้อถึงไหนแล้วนะครับใครหน่วยงานไหนรับผิดชอบเรื่องนั้นๆขั้นตอนใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ นะฮะ จะได้รู้ว่ามันมีวัคซีนเข้ามาเท่าไหร่นะครับ2เรื่องของการกระจายวัคซีนนะครับ มีชัดเจนเลยว่าตอนนี้กลยุทธ์คืออะไรนะฮะจะให้กลุ่มไหนเป็น priority นะกลุ่มเสี่ยงกลุ่มอายุพื้นที่โรคต่างๆพวกนี้เนี่ยนะครับ แล้วโอเคอีก2อาทิตย์กลยุทธ์มันจะเปลี่ยนนะใช่ไหมก็จะเปลี่ยนไปตามกลยุทธ์นะครับฉีดไปถึงไหนแล้วนะอยู่ ส่วนไหนของประเทศเราบ้างนะฮะ จริงๆเนี่ยดร.ต้นสนบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเอาข้อมูลด้าน supply ของวัคซีนตรงนี้ไปโยงกับการประมาณการว่าเราจะฉีดวัคซีนได้กี่คนใน 3-6 เดือนข้างหน้า นะครับแล้วเราก็จะเห็นว่า ตัวเลขที่เคยประกาศไว้ว่าจะทำได้เนี่ยมันจะทำได้ไหมนะครับแล้วถ้าเกิดวัคซีนมาช้าเนี่ยมันจะกระทบขนาดไหน นะครับ เรื่องล่าสุดที่มันก็เป็นประเด็นออกมาเนี่ยก็คือเรื่องของ moderna เรื่องเซ็นสัญญาไม่เซ็นสัญญา ซึ่ง ก็เหมือนกับการดูแล้วมันก็ยังไม่มีใครอธิบายแบบชัดเจนเต็มๆว่า แบบ ทำไม ถึงช้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวัคซีน Tracker เราต้นสนบอกว่าเนี่ยถ้ายิ่ง มันยิ่งข้อมูลสับสนเนี่ยความน่าเชื่อถือของรัฐบาลก็จะยิ่งลดลงนะครับเพราะฉะนั้นวัคซีน Tracker เนี่ยมันสามารถที่จะทำเป็นเหมือนลักษณะของ dashboard นะฮะ ซึ่งก็เป็นการอัปเดตแบบทุกวันนะฮะ แล้วก็มาทุกสื่อก็ไล่ได้อันนี้มาจากแหล่งข้อมูลเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช้คอนเซ็ปต์ของ dashboard เนี่ยซึ่งมันก็เป็นการทำ data visualization อย่างหนึ่งเนี่ยผมว่าก็ดีมากนะฮะดีมากแล้วก็ ทุกคนก็จะได้เห็นว่ามันถูกบริหารจัดการอย่างไรนะครับเพราะว่าตอนนี้วัคซีนมันเป็นตัวที่จะทำให้การเดินหน้าของประเทศไปได้ นะฮะแล้วก็แต่ละคนก็จะได้ รู้ว่าโอเค เขาจะต้องเตรียมแผนการยังไงบ้างแต่ละธุรกิจก็ได้รู้ว่าจะเปิดจะปิดยังไงอะไรต่างๆนาเหล่านี้นะครับดร.ต้นสนบอกว่าถ้ารัฐบาลไม่ทำเนี่ยนะ อีกไม่นานประชาชนจะทำขึ้นมาเองนะภาคประชาชนจะทำขึ้นมาเอง นะครับ แล้วก็บอกว่าไอ้ตัว ความน่าเชื่อถือหรือว่า trust ของรัฐบาลเนี่ย คือมันต้องมีอะไรแบบเนี้ย นะฮะมันต้องมีอะไรแบบเนี้ย ทำให้คนรู้สึกว่ามันมีข้อมูลที่โปร่งใสติดตามได้นะครับจริงๆมีดีเทลเยอะนะฮะเข้าไปอ่านใน Facebook ของดร.ต้นสนได้นะครับ ก็ขอบคุณดร.ต้นสนสำหรับข้อมูลอันนี้ผมชอบนะฮะรู้สึกว่า น่ามีเว็บไซต์ในการ track แบบละเอียดเลยนะแบบ daily เลยว่า กลยุทธ์เป็นยังไงฉีดที่ไหนเมื่อไหร่ของใหม่จะมาเมื่อไหร่มาเท่าไหร่อะไรยังไงต่างๆนานาเหล่านี้การเจรจาขั้นตอนไปถึงไหนแล้วนะฮะการเซ็นสัญญาขั้นตอนไปถึงไหนแล้ว นะฮะ ซึ่งมันจะช่วยให้ คนเห็นภาพใหญ่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าเป็นข้อมูลที่คนจำนวนมากอยากรู้นะเพราะว่าตอนนี้วิกฤตนี้มันก็คือต้องวัคซีนนะมันยังเห็นไม่เห็นทางออกอื่นนะฮะผมให้ข้อมูลนิดนึงแล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ วัคซีนที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับตอนนี้ถ้าใครติดตามข่าวนะฮะก็พอจะทราบว่าประเทศที่ฉีดวัคซีนที่เป็นวัคซีนที่เรียกว่าเป็นวัคซีนที่คนรู้สึกว่าประสิทธิภาพสูงนะฮะก็คือพวกไฟเซอร์หรือว่าแอสตราเซเนกาเนี่ยอย่างอังกฤษกับอิสราเอลนะฮะ ขณะนี้ตัวเลข ผู้ติดเชื้อกลับมาสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เขาไม่กังวล เหตุผลที่เขาไม่กังวลเพราะว่า อย่างอังกฤษนี่เป็นหลักหมื่นเลยนะอิสราเอลก็เป็นหลักร้อยนะฮะก็ถือว่าสูงนะฮะสำหรับก่อนหน้านี้ที่เขากดลงไปเหลือแบบแทบจะเรียกอิสราเอลนี้แทบจะไม่มีหรือว่าเป็นเลขหลักหน่วยอังกฤษก็คือน้อยกว่านี้เยอะแต่มันก็ขึ้นมาอีกแต่เขาไม่กังวลเพราะว่าอัตราการเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคืออัตราการเสียชีวิตเนี่ยมันไม่ขึ้นตามฮะ ดังนั้นเนี่ยมันก็พอจะอนุมานได้ว่าโอเคไอ้วัคซีนไฟเซอร์หรือแอสตราเซเนกาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ยังทำให้คนติดอยู่ดีแหละ แต่ว่าความรุนแรงของโรคเนี่ยมันลดลงจริงนะครับ ในขณะที่อีกฟากหนึ่งนะครับซึ่งขออนุญาตเลยนะคือผมยกมาเปรียบเทียบเนี่ยมันไม่ใช่การเปรียบเทียบแบบ 100% เป๊ะๆแต่ว่าเราพยายามจะ ทำภาพให้เห็นว่าอย่างชิลีอุรุกวัยนะครับชิลีอุรุกวัยเนี่ยก็ตัวเลขขึ้นเหมือนกันนะครับชิลีอุรุกวัยเนี่ยฉีดซีโนแวคเป็นหลักนะฮะตัวเลขขึ้นเหมือนกันแต่ว่าที่มันน่าสนใจก็คือว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยมันไต่ตามขึ้นไปด้วยนะฮะนั่นหมายความว่าตัวเลขที่เป็นอาการหนักอ่ะ มันค่อนข้างเยอะอาจจะพอ ผมใช้คำว่าตั้งข้อสังเกตได้แล้วกันนะตั้งข้อสังเกตเฉยๆเพราะมันยังสรุปอะไรไม่ได้มันยังต้องการข้อมูลอีกเยอะตั้งข้อสังเกตว่าวัคซีนซิโนแวคเนี่ยมันอาจจะสู้กับเดลต้าไม่ไหวหรือเปล่าเพราะตอนนี้สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยมันลามไปทั่วโลกนะฮะตั้งแต่ยุโรปจนถึงเอเชีย นะครับจริงๆเมืองไทยเองเนี่ยก็เจอสายพันธุ์เดลต้าแล้วนะล่าสุดที่เราได้รับข้อมูลจากคุณหมอหลายๆท่านโดยเฉพาะคุณหมอที่อยู่หน้างานนะครับก็บอกว่า เนี่ยตรวจ ไปสุ่มตรวจถ้าผมจำไม่ผิด จำโรงพยาบาลไม่ได้ไม่เป็นไรขออภัยนะแต่ว่าไปสุ่มตรวจเนี่ยก็เจอเดลต้าเนี่ย ประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะวันนั้นก็แปลว่ามาแล้วนะครับอินโดนีเซียเองก็เดลต้ามาเลเซียเองก็เดลต้าเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าวัคซีน mRNA คงจำเป็นจะต้องใช้ตอนนี้นะครับ แล้วก็มันก็มีดราม่าเรื่องว่าใครจะได้ฉีดโดยเฉพาะล็อตที่เป็นล็อตที่อเมริกาจะบริจาคมาให้เราก่อนเนี่ยนะฮะก็คงจะ ก็น่าจะดูแล้วเนี่ยคนที่น่าจะรับการฉีดมากที่สุดก็คือคุณหมอ นะครับคุณหมอที่อาจจะรับซิโนแวคไปแล้ว2เข็มนะฮะเพราะว่าเดลต้าเนี่ยมันดุเดือดจริงแล้วคุณหมอบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะคุณหมอพยาบาล คนที่ทำงานในโรงพยาบาลทั้งหมดเนี่ยนะฮะ รวมถึงโรงพยาบาลสนามด้วยเนี่ยนะฮะควรจะได้รับ mRNA เพราะว่าเขาเนี่ยด่านหน้าจริงๆเนาะเจอเชื้อแบบ คือมันโอกาสสูงมากอะนะฮะโอกาสเทียบกับประชาชนคนทั่วไปเนี่ยสูงกว่าเยอะมากเพราะฉะนั้นเขาต้องการ เกราะป้องกันตัวที่ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้นะครับตอนนี้เราก็มี mRNA วัคซีนนะฮะ แล้วจริงๆเนี่ยเรื่องนี้มันอาจจะช่วยไป track ถึงเรื่องว่าเอ๊ะแล้ววัคซีนตัวใหม่ๆเช่น Novavax ที่ใกล้ๆจะได้รับ approve จาก USFDA แล้วเนี่ย เราติดต่อไปถึงไหนแล้วนะครับเราเองควรจะรีบเอามา approve ที่เมืองไทยหรือเปล่านะฮะ รวมถึงพวกตระกูลยารักษา ต่างๆนะครับที่ตอนนี้ก็มีอยู่3บริษัทใหญ่นะฮะที่ทำยารักษาอยู่เนี่ยติดต่อขอ จองเลยได้ไหมฮะเพราะว่าเชื่อว่าเดี๋ยวตอนคือไอยารักษามันก็จะมาฟอร์มเดียวกับวัคซีนนี่ก็คือคนก็อยากได้ทั่วโลกนะครับเราจ่ายเงินก่อน ก็มีสิทธิ์ได้ก่อนนะฮะ อันนี้ก็ลองพิจารณา ดูก็ได้นะครับว่าเป็นยังไงแต่ผมคิดว่าเรื่องนี้มันซีเรียสอะคือมันทุกวันมีคนเสียชีวิตหลายสิบคนนะฮะ ถ้าเรารวมการเสียชีวิตทางอ้อมด้วย นะครับ ก็คือทางอ้อมก็คือว่า คนที่เราอาจจะไม่ได้เก็บสถิติเสียชีวิตอยู่ที่บ้านเพราะว่าไม่ได้เตียงหรือเสียชีวิตเพราะโรงพยาบาลเต็ม เป็นโรคอื่น นะฮะโรงพยาบาลเต็มเป็นโรคอื่นก็เข้าโรงพยาบาลไม่ได้นะ อะไรพวกนี้นะฮะตัวเลขก็จะสูงกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าเวลามันรอไม่ได้มันวิกฤตทุกวัน คือ เรื่องวัคซีนจึงจำเป็นจะต้อง โปร่งใสเพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยรู้สึกกลับมาเหมือนกับ มีความมั่นใจในการใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งอะนะฮะ คือยังไม่ต้องวัคซีนอาจจะยังไม่ปักแขนเราก็ได้นะแต่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันมีการบริหารจัดการมีรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเห็นด้วยกับดร.ต้นสนว่า ไอการ track วัคซีนแห่งชาติเนี่ยคงจะต้องรีบมีโดยเร็วนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by ศศิ Acne Sol แป้งฝุ่นคุมมันลดสิว